ปารีสแซงต์แชร์กแมงได้เหตุผลใหม่ทำให้ง่ายต่อการปล่อยตัวเนย์มาร์มากขึ้นหลังเจ้าตัวไม่มาชมเพื่อนแข่งขันในเกมลีกนัดล่าสุด หลังจากที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงเถลิงบัลลังก์คว้าแชมป์ลีกเอิง 2022-23 ได้สำเร็จหลังบุกไปเสมอสตราบูในเกมลีกเอิงนัดรองสุดท้ายเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานับเป็นแชมป์สมัยที่ 11 ในลีกสูงสุดแดนน้ำหอม ล่าสุดเนย์มาร์สตาร์ทีมชาติบราซิลที่อยู่ในช่วงรักษาอาการบาดเจ็บซึ่งปิดฉากซีซั่น 2022-23 ไปแล้ว แต่เจ้าตัวดันไม่ยอมมาชมเพื่อนร่วมทีมแข่งขันในเกมดังกล่าว แต่กลับไปโมนาโกเพื่อชมการแข่งขันรถสูตรหนึ่งและเข้าร่วมงานแข่งขันโป๊กเกอร์ ตามรายงานของละเกิฟสื่อดังแดนต่างกับเพื่อนๆรายอื่น ที่บาดเจ็บแต่ไปชมเกมไม่ว่าจะเป็นเพรสเนงคิมาเพมเบ มากินยอด อาจรับฮาคีมี่ ฟาเบียนรูอิด นูโน่เมนเดสและนดีมูกิเลทำให้ทีมงานบางรายไม่พอใจกับพฤติกรรม และทัศนคติของเนย์มาร์เป็นอย่างมาก จนยิ่งโหมกระแสการย้ายทีมของเจ้าตัวมากยิ่งขึ้นทำให้โอกาส 2 ทีมดังพรีเมียร์ลีกที่เคยตกเป็นข่าวสนใจคว้าตัวเนย์มาร์อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีมีโอกาสจะเซ็นสัญญาคว้าแข้งรายนี้ไปร่วมทีมได้